สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาววันศุกร์ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงผ่านไพ่ยิปซีนะคะ แล้วก็ไพ่ Oracle ด้วยนะ คลิปนี้เราจะมาดูดวงทั่วไปให้กับเพื่อนๆที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ดวงประจำเดือนมิถุนายน 2563 นะคะ เป็น General Reading นะ ก็ความรักสุขภาพการงานการเงินโชคลาภนะคะ แล้วก็การเรียนด้วยนะ สำหรับน้องๆ ถ้าน้องๆนักศึกษาท่านใดที่เข้ามาดู นะ โอเคละ ต้องบอกว่าเป็นดวงทั่วไปนะคะ อย่านำเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ฟังแบบเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางไปนะคะ โอเค ชาววันศุกร์ดวงชะตาของเดือนมิถุนาจะเป็นเช่นไรนะ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านด้วย ตามหาคลิปไหนไม่เจอไปได้ที่ playlist นะคะ ใครสนใจนะคะ หินมงคลประจำ 12 ราศีก็ไปดูได้ที่เพจนะคะ ขอเปิดไพ่เปิดดวงชะตาให้กับเพื่อนๆที่เกิดวันศุกร์นะคะ Judgment โอ้โห The Devil มาเลยอ่ะ King of Pentacles 5 ดาบ 9 คทา 8 ถ้วย Queen of Wands 1 เหรียญ 4 เหรียญ 5 ถ้วย ขอคำไกด์ไลน์จากจักรวาล 3 ใบนะคะ ให้กับชาววันศุกร์นะ The Lover 10 คทา 3 ถ้วย พลังงานของชาววันศุกร์นะคะ ไพ่ประจำตัวคือ Judgment คุณกำลังจะ อยู่ในการหลุดพ้นจากเวรกรรมนะคะ มันเหมือนเจอวิบากกรรมอะไรบางอย่างในช่วงชีวิตอดีต เรา มันมีความเหน็ดเหนื่อยนะคะ ความเบื่อความเซ็ง การถูกหันหลังให้ไม่ได้รับการช่วยเหลือ หรือการถูกหลอกถูกโกงมา รู้สึกว่าผิดหวังกับอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยเนาะ ชาววันศุกร์ในเดือน มิถุนายน แต่มันก็มีเรื่องดีๆด้วยนะ ไม่ใช่ว่ามันจะมีแต่เรื่องทุกข์ใจนะคะ เอาแหละ การรอคอยมาถึงจุดสิ้นสุดนะ ไพ่ประจำตัวคือ Judgment นะคะ คุณจะได้ปลดปล่อยพันธนาการที่มันเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับ ข้อกรรมนะคะ อ่ะถ้าไพ่ใบนี้เกิดขึ้นเนี่ย แสดงว่านะคะเจ้าชะตา จะได้รับการปลดปล่อยจากการรอคอยในระยะเวลาอันยาวนาน หมายความว่าไงคุณมีความทุกข์มาในใจนานพอสมควรแล้วล่ะ ความจริงต่างๆจะปรากฏไม่ว่าจะเป็นความจริงจากบุคคลสถานการณ์หรือเจ้าชะตา ต้องการคำตอบอะไรบางอย่าง การรอคอยข่าวในเรื่องของการเงินการงานหรือแม้กระทั่งความรัก การปลดปล่อยคุณออกจากพันธนาการต่างๆ คุณจะได้รับอิสระ ไม่ว่าจะเป็นทางกายความคิดนะคะ การรอคอยมาถึงจุดสิ้นสุดนะบางคนทุกข์กายทุกข์ใจมีปัญหาในเรื่องเงิน ความสัมพันธ์ภาระหนี้สิน สุขภาพมันมาถึงเวลาแล้วนะคะ ที่จะหมดทุกข์หมดโศกนั่นเอง <laughs> นะคะ คุณเหนื่อยมาเยอะน่ะชาววันศุกร์บางท่านเหนื่อยมาเยอะมากๆนะ เบื่อหน่ายนะคะ energy แบกรับภาระทั้งสุขภาพภาระหนี้สิน หรือแม้จะเจอกับเรื่องยากๆ เจอกับ สถานการณ์ยากคนยากว่างั้นเถอะ เอาล่ะ การรอคอยมันมาถึงจุดสิ้นสุดเราจะได้ปลดปล่อย แล้วหลังจากนี้สิ่งที่จะเข้ามาหาคือคุณนะคะ หมอโบมองเห็น การเงิน คุณจะได้รับโชค ในเรื่องของการเงิน คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงินการงานเข้ามานะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่คุณกำลังจะเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัว หรือเป็นช่วงที่ต้องรัดเข็มขัดอย่างเงี้ย จะมีการเงินเข้ามา คุณจะเห็นว่าคิงถือเหรียญมากับ1เหรียญ การเงินของคุณจะโดดเด่นนะคะ ในเดือนนี้ การเงินโดดเด่นจากที่แบบ แย่ๆมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงิน เอามาเริ่มกันจากการงานก่อนนะคะ การงานที่มันทุกข์ มันเหนื่อย หรือว่าคุณรู้สึกว่าเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเพลียๆอยากหาอะไรทำหรือว่าเราทำงานหนักอยู่คนเดียวอ่ะ ไม่มีใครสามารถทำแทนคุณได้นะคะ หรือว่าไม่มีใครช่วยเหลือคุณ แต่สิ่งนี้คุณจะจัดการได้ด้วยความสามารถสติปัญญาของคุณนะคะ คุณอาจจะยุ่งวุ่นวาย busy ทำงานหนักนะคะทำเพื่อแบบคนอื่นแล้วก็ทำงอกๆอยู่คนเดียวเพื่อการเงินอย่างเงี้ยนะคะ แบกรับภาระต่างๆนานา แต่มันเป็นช่วงที่แบบสิ้นสุดแล้วนะคะ สิ่งนี้จะหลุดไปจากคุณแล้วนะ เราจะสบายแล้ว ส่วนการงานนะคะ ใครที่ผิดหวังในเรื่องของการงานมา คุณมีข่าว คุณจะได้ข่าวจากการงานอาจจะมาจากเพื่อนของคุณแนะนำให้ หรือคนรักของคุณแนะนำให้ จะได้เจอมิตรที่ดี จะได้เจอหุ้นส่วนที่ดีในเรื่องของการงาน หรือแม้แต่กระทั่งธุรกิจนะคะ จะเจอคนในลักษณะธาตุไฟ หรือว่าคนที่มีความรู้ความสามารถหน่อยนะคะTen of Wands เก้าแล้วก็ Nine of Wands ขึ้นมันเป็น energy ของคุณทุ่มเทเต็มที่สุดๆนะทำงาน ทำงานหนักมากโหดมากอ่ะชาววันศุกร์นะคะแต่เอาล่ะมันเป็น energy ที่เรากำลังจะได้รับผลของการตอบแทนการเงินที่ยิ่งใหญ่กำลังเข้ามาหาคุณใครที่รอคอยเงินตกเบิกเงินโบนัสหรือว่าเงินจากผลงานของตัวเองเงินจากการค้าขายนะคะคุณกำลังจะได้แล้วก็บวกไปกับการเงินที่อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับโบนัสจากเจ้านายนะคะหรือการเงินของคุณกำลังจะเข้าสู่การรัดเข็มขัดที่มันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ หรือ ใครที่เคยยืมเงินไปแล้วให้คืน <laughs> คุณก็อาจจะได้ข่าวในช่วงนี้ก็ได้นะคะ แต่ถามว่ามีโชคลาภไหมมีโชคลาภแต่อาจจะเป็นทุกขลาภนะ ทุกขลาภแบบไหนอะคะไม่รู้อะรู้แต่ว่า ได้มาแล้วก็ต้องจ่ายออกไปอะมีได้มีเสียไปซะอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่เกี่ยวกับการพนันนะเพราะว่ามีเจ้าปีศาจเกิดขึ้นอยู่นะคะ ไม่แนะนำ แล้วก็ สุขภาพต้องระวังเจอเจ้าปีศาจเกิดขึ้นนะคะสุขภาพคุณน่าจะไม่โอเคในเรื่องของ ระบบอวัยวะหรือว่า เขาเรียกอะไรล่ะ คนที่สุขภาพไม่ค่อยจะดีอ่ะทำงานหนักใช้ร่างกายหักโหมมากเกินไปอ่ะต้องระวังตรงนี้นะคะ ส่วนอย่างอื่นก็โอเคนะแต่ในเรื่องของเรากำลังจะหมดเคราะห์อ่ะว่างั้นเถอะนะคะเนี่ยกำลังจะหลุดพ้น energy ของความหนักความเหนื่อยความยากๆ energy ของ เจ้ากรรมนายเวรไปแล้วเนาะ มาสู่ในเรื่องของการเรียนการเรียนน้องๆนักศึกษาการเรียนไปได้ดีได้สวยนะคะเป็นช่วงที่จะต้องเก็บตัวอ่านหนังสือมากๆหน่อยทุ่มเทสุดๆถึงจะชนะนะคะอาจจะมีช่วงความเป็นแบบ ดื้อๆบ้างความเป็นแบบอยากเกเรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีเราก็เซ็งเบื่อไม่อยากจะโฟกัสไปที่หนังสือสักเท่าไหร่แต่ต้องทุ่มเทหน่อยนะคะถึงจะสำเร็จนะการเรียนเนาะ ต่อมา ต้องบอกว่าการงานหรือโอกาสมันจะอาจจะได้มาจากสังคม connection เพื่อนฝูงหรือแม้แต่มิตรหรือว่าจะคู่รักของเราด้วยนะคะ มาส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง energy โดดเด่นสำหรับคนที่มีปัญหาคนที่เจอเจ้ากรรมนายเวรอยู่คนที่หันหลังให้เราไปหรือว่ากำลังจะออกมาจากความสัมพันธ์เจ็บแล้วเจ็บอีกทุกข์นะคะถูกหลอกหันหลังให้กันนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะตัดเวรตัดกรรมได้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือใครสักคนที่เรารู้สึกว่า ยิ่งคบไปยิ่งทุกข์หนักเหมือนถอยหลังลงคลองไม่มีอะไรดีขึ้นอย่างเงี้ยเราอาจจะตัดสินใจนะคะหันหลังแล้วก็พักฟื้นตัวเองเป็น energy รักซ้อนก็มีนะบางคนรักซ้อนรักสามเศร้าความจริงความลับกำลังจะถูกเปิดเผยนะคะแต่การรอคอยเนี้ยมันจะปลดปล่อยคุณนะคะสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่คุณจะปลดปล่อยตัวเองออกมาจากพันธนาการเหล่านั้นแล้ว ส่วนคนโสด energy คนโสดคุณจะได้เจอมิตรที่ดีถูกใจในงานเลี้ยงหรือว่าเพื่อนติดต่อให้ energy เป็นชาวธาตุไฟหรือธาตุดินนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ที่ชีวิตรักไม่มีปัญหารู้สึกว่าคุณจะโฟกัสไปในเรื่องของการเงิน นะคะหันหน้าเข้าหากันคู่ของคุณหรือคุณอาจจะเหนื่อยเกี่ยวกับการงานแล้วก็ภาระของหนี้สินเราอาจจะยื่นมือ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันหรือคู่ของคุณให้การสนับสนุนเรื่องของการเงินเราด้วยนะคะมันเป็น energy ที่ดีอยู่นะถ้าคนมีคู่แล้วช่วยเหลือ support สนับสนุนกันหันหน้าเข้าหากัน อย่างนี้นะคะ แต่บางคนนะคะรู้สึกเหนื่อยหนักภาระทางงานไม่พอความสัมพันธ์ภาระทางเรื่องของครอบครัวอีกอย่างเงี้ยคุณกำลังจะมีมือมาจักรวาลมาช่วยเหลือคุณอะไรบางอย่างนะคะ คนโสดจะได้เจอคนถูกใจคนที่มีคู่นะคะเป็นช่วงที่คุณจะเคลียร์อัพปัญหา อาจจะเป็นเหนื่อยๆหน่อยนะคะ แล้วก็ คนที่มีปัญหาเราอาจจะต้องได้จบความสัมพันธ์หรืออาจจะจบแต่ยังจบไม่ขาดนะแต่เราอยากจะมันถึงเวลาที่ความชัดเจนนั้นมันจะกระจ่าง มันก็อาจจะเป็นอะไรที่เราอาจจะหลุดพ้นจากความทุกข์นี้ก็ได้นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวแม่หมอขอเปิดไพ่ความรักให้หน่อยโชคลาภมีนะอาจจะเป็นทุกขลาภนะคะแต่การเงินคุณจะดีนะในเดือนนี้ ใครที่รอคอยเงินตกเบิกเงินก้อนใหญ่หรือเงินอะไรบางอย่างเงินช่วยเหลือเราจะได้รับนะคะ แล้วก็เงินจากการทุ่มเทบางอย่าง ขอดูไพ่ความรักหน่อยเป็นยังไงบ้าง Leave it behind นะ ใครที่รู้สึกว่าถูกเทมาถูกหลอกมา หรือว่าถูกทำร้ายมา toxic relationship หรือว่าเจอกับคนไม่ดีคนเอารัดเอาเปรียบเราอะมีความสัมพันธ์ที่ทั้งรักทั้งเกลียดหรือว่า energy ที่ไม่ดีคุณจะทิ้งมันไว้ข้างหลังกับความเจ็บปวดนั้นนะคะ Spiritual guidance คนที่มามีอิทธิพลกับคุณเขาผูกพันทางจิตวิญญาณกับคุณคุณจะรู้สึกว่าทั้งรักทั้งเกลียดทั้งแค้นหรือว่ามันรักมากมันเจ็บมากลืมไม่ได้สักทีมันทุกข์ใจ แต่คนที่อยู่ใน energy in love คนที่กำลังจะเจอใครสักคนในเดือนมิถุนายนคนคนนี้เป็นคนที่ผูกพันทางจิตวิญญาณนะคะ The Lover เข้ามามาจากเพื่อนมาจากสังคม connection เพื่อนฝูงหรือ มาจากโลกโซเชียลก็ได้ แล้วก็ให้ระวังอีกอย่างหนึ่งถ้าเราไม่รู้จักเขาดีพอไม่ว่าใครก็ตามในเดือนนี้การสวมหน้ากากเข้ามาหวังผลประโยชน์ในเรื่องของความรักนะคะหรือว่าฉาบฉวยนะคะก็ต้องระวังเพราะมีเจ้าปีศาจเจ้ากรรมนายเวรเกิดขึ้นระวังเจอเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะต้องระวังตัวดีๆนะถ้าเป็นความรักให้ระวังในเรื่องของอีโก้การใช้อารมณ์ความหึงหวงการเกิดขึ้นได้นะคะความหึงหวงเราหวงแฟนหรือแฟนหวงเรานะคะเป็นช่วงที่เรามีเสน่ห์ดึงดูดมากๆในช่วงนี้นะคะ นี่ก็เป็น energy ของชาววันศุกร์นะคะยังไงก็ขอให้คุณโชคดีมากๆเลยนะคะอย่าลืมนะคะว่า ไม่ใช่ดวงส่วนตัวยังไงใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะยังไงก็ขอให้คุณโชคดีมากๆแล้วยังไงก็อย่าลืมนะคะกด Subscribe ไลค์แชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ